เฮ้ยเซ็กซี่เหรอเฮ้ยโชว์ขาอ่อนเก๋ๆโอ้ย เบส
ไม่ไอ้เตอร์เตอร์ไปลงมาขนาด
เบสเอาเลนอะไรเจ็ดสิบสองร้อยไหม
เดี๋ยวผมสามห้าก่อน มึงเอาไม้นำไปสิ จะรู้ว่าเดินทางไหนแล้วแบบก้าวเดินนำแล้วข้างทำไมอ่ะ ตั้งข้างหน้าแล้วเดินตามว่ามันไปไหน
อ่ะงั้นเอาบล็อกนี้ก่อนบล็อกของก๊อฟอยู่ตรงไหน
นะ
บล็อกของก๊อฟ
ก็ไอ้พวกนั้นอ่ะมันเล่นเป็นคนที่เล่นเป็นอันนี้นะนั้นอ่ะไปเดินไปก้าวสองเดินมาข้างหน้าอีก
ก๊อฟได้
มองไว้แล้วอ่ะ
ปุ๊กเอาให้ตัวลงมายัง อะไรนะ
อ่ามา โอเคมาพร้อมนะ พร้อมนะถ่ายนะ เอาละเตรียม
สั่งร้อยเลยพี่ สั่งร้อยเลยผมวอลไปใกล้ละ
อ่ะคัดแรกคัดแรกคัดแรกเตรียมนะ ให้คนนั่งคุยนั่งคุยคุยไปยิ้มไปนะทุกคนยิ้มไปนะ อ่ะยิ้มสนุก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  สนุกสนุกและ กล้องปิด and action
ต้องมีรูปแล้วแหละถ้ายืน
เราก็เลือก หยิบกล่องเล็กลงมา แบงค์จับ เริ่มมีแรงว่าอะไร เนี่ย ซ่อนแหวนไว้เว้ย แบงค์จะเห็น แล้วก็เลยถามตามแล้วหรอกพี่ก็ว่าเอาแหวนมาได้ยังไงแบงค์ก็จะควักมาเหมือนกัน แล้วก็ ใส่ให้เราใช่ไหมใส่เราใช่ไหม ก็ใส่ให้เราเหมือนกัน ใส่เราเสร็จปุ๊บ ก็สบตามองหน้ากัน แล้วก็บรรจงจูบต่อกัน
ได้ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันมันเป็นการจูบที่ไม่ไม่ขัดเขินแล้วเพราะว่า น้องแบงค์เขาผ่านการเลิก กับพี่อาร์ไปแล้ว
ครับผม
เออ
เอ่อมีใคร
เพราะงั้นเอาลิสลีนเข้ามา
ขอบคุณมากครับ
เอาลิสลีนมา
ลิสลีนอ่าไม่
ยาวนะยาวนะ
เดินไปดึง ปิดมา
สู้เข้าไปสู้เข้าไป ด้วยพิษมาให้กินน้ำ สู้เข้าไป น้ำลำหมา สู้ครับ สู้ครับเอง
ทางกางเกงตรงนี้เป็นสีดำให้หมดโอ้ทาตรงนี้ใช่ไหมครับ นายต้องจุ่มสีดำของเขาจุ่มเขาและอันนั้นเขาก็ทำตามเลยก็คือทำตามทำตามเสร็จปุ๊บ paint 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 จนเราได้ ขา ได้กางเกงสีดำทั้งขาเหมือนเขาแล้ว พี่ก๊อฟเนี่ยก็จะ วาง แล้วก็ไม่คิดอะไร
เอาที่ ขอลองดูก่อน ว่าใช้มือเป็นมินิกิฟไหวไหม
หิวว่ะ
งั้นนะแม่งวันนี้กินอะไร
ไม่ นึกก่อนดิแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ะกินอะไรดีวะแม่งเอ้ย
ซื้อไปปะล่ะ
พูดเบาเดี๋ยวไอ้แน็ก เขาได้ยินหรอก
ครับกูไปก่อนนะ
เอาไปไหนอะ
เดี๋ยวกันนะกูไปก่อน
เอ้า เดี๋ยวดิ
และเห็นดีเห็นงามด้วย จบแค่นี้ตามนี้
เมื่อกี้คนไหนนะครับที่พี่ให้เปลี่ยน เปลี่ยนนั่นนี่เลย เพราะว่า ตีไม่พร้อมอีกเหรอ
นะ
ไม่ไม่เสร็จเดี๋ยวซาวอ่ะ ไม่ไม่แคบไปเลย หนังไม่แคบ
มันก็จะ drop นะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ทั้งทั้งก้อนนี้ทั้งก้อนนี้ก็ต้องเล่นแบบใหญ่ไปเลย เนาะ นี่ก็แซวใหญ่ก็รับใหญ่เนี่ยฮะไม่เป็นธรรมชาติ คือเหมือนรู้อ่ะแบบเพราะอะไรพอเราคุยกันปุ๊บฮันแน่ตอน <laughs> ใช่ไหมฮะ เมื่อกี้เมื่อกี้คือคือเราคุยกับคนคุยกันอ่ะแบบแบบไอ้กันกันกันคุยปุ๊บฮันแน่ ก็คือจินตนาการว่าเมืองของคนเนี่ย บวกปากเลย บวกปากโชว์เพราะงั้น react ต้องแบบ ฮะ โอเค ชัดๆนะ โอเคนะ
แต่วันนี้เราไปตี้ไหนดีวะ
ก็ ตีแถวบ้านมึงไง
เออไปเด็ก
ไง
แล้วกินอะไรกันปะ
กินเหรอเออว่ะโคตรหิวเลยว่านะนี่ไง โรยใกล้ไปปะ
ไปดิ
แน่แน่
อุ้ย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 
feeling เดิมใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่โอเคแล้วก็ไกลแบบนี้
ก่อนก่อนหน้านี้ก็เห็น
คืออยากให้เนี้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้
น้องมา
ลิ้นปี่นะ มา
โปรโมทเหมือนว่า
กล้อง speed เดินช้ากว่านี้นะครับเดินช้ากว่านี้นะเด็กๆนะ
ได้
ครับ
เดินจงกรม ไม่
แล้วดูหน้าจอนะว่ามันรันจริงไหม
ครับ speed sound ศูนย์ สี่สามเจ็ดมา
ซีนหกสิบสาม cut สาม take สอง
เอาไปก่อนแล้วกันกินไม่หมดไม่ใช่คุณแล้วกัน
อย่าพึ่งดิตัน
ซีนขืนขืนขืน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อ่าอีกแค่นึงมา
คือเพื่อนซ้อมมันไม่ส่งผลนะพี่ มันแค่จะกองให้มันนั่นเฉย
แล้วก็ ลงลงเนี้ย ไปถึง back นิดนึง แต่แต่ว่าจะไม่จะได้เป็น back นะ
มีบั๊กด้วยวะ
ไม่ถ่ายตอนนอนก่อน
นานไหมชกนานไหม
มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์มีรองเท้าใครให้ยืมใส่
ดูดูในดูในกล่องดูว่าที่มีกระเป๋าคนไหม
ไม่ใส่นะไม่ใส่
น้องๆใส่มาเนี่ยใส่รองเท้า
ชุดอะไรก็ได้ เที่ยว
แล้วเมื่อวานใส่อ๋อเรามีน้องตูน
ไม่ไม่ได้สีดำแล้ว
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาซ้อมมาให้พี่สักแผ่นนะ
น้องน้องน้องอาจจะหลับตาได้แต่พี่ จะไม่หลับ อยากคือพี่อยากเห็น reaction น้อง
โทษแบบ
เออ
ครับผม ครับ
ภาพนิ่งเยอะๆนะ
เออไป
ภาพนิ่งเยอะหยดน้อยลง แล้วก็ให้มันอยู่ในตานานกว่านี้หน่อย พอที่นายแบบหน้าลงปุ๊บเนี่ยมันจะได้ยังยังไม่หลับไม่หยด
ผมผมรู้สึกว่าผม
พอในรัวๆบีบสุดบีบบีบสุดบีบสุดบีบสุดปุ๊บน้องจะแบบเบรกคือว่าเออพี่กอฟบอยแล้วไม่อายเหรอ เนี่ยนะ
ถ้างั้นอ่ะ
แต่เมื่อกี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
จะจะเป็นระยะนี้ใช่ไหมใช่ประมาณ
บีบตรงเนี้ยมันไม่สุด
ถ้างั้นเอาเอาก็ได้
พอไม่สุด
ฝาก
รู้สึกผิดอยู่ทุกวันเลยแบงค์ พี่ไม่เคยอยากจากแบงค์ไปไหนเลย
สี่ร้อยยี่สิบสามคัทสามเทคสอง
มาจ้ะ เซ็ต
พี่ก๊อฟ
เททิ้งได้ทิ้งไหม อ่าโนสุต่อ เต็มตัวมา
And
อ่า
เอามือขึ้นก่อน and
มีคนยังไงประมาณนี้ใช่ไหมอ่าโอเค
action ค่อยๆ
นิ่งนองนิ่งนอง นิ่งนองนิ่งนอง
อ่าทีนี้ขอเบอร์ อ่ะรอบสุดท้าย
ผมเห็น และส่งนิ้วก้อยให้เขา ก๊อฟก็จะเห็นนิ้วก้อยมองนิ้วก้อยก่อน และพูด คัดเถอะคัดเถอะโทษที เสียง ยิ้มในอ้อมไหล่ ได้ โอเค
กอดกัน โหกอดกันกอดเสร็จปุ๊บ กอดก็จะนาหน่อยให้ทำหน่อยกอดเสร็จปุ๊บ แล้วเขาจะคลายอ้อมกอดและไปแบบที่เบสบอกเขาจะแบบ ยิ้มให้กันแล้วก็แล้วเขาก็จับมือนะจับมือนะจับมือนะแล้วก็ ดูวิวหันไปดูวิวดูเสร็จปุ๊บ กล้องจะโคตร ที่นิ้ว เห็นการเกี่ยวก้อยเป็นโค้ดตามที่นิ้ว เกี่ยวก้อย เห็นภาพกว้างสวยๆอาทิตย์ตกดินแต่เพื่อเข้าแคบเห็นนิ้วโคตรนับที่นิ้ว
มันดูดูกันได้ไม่รู้เลย
เอาไปแก้นู่นมาหน่อยมีแก้นั่นมา
อืมนี่แหละ จะเลือกมันบอกบอกสุขภาพได้
นี่เหรอ
นั่นเลย
ต้องหลอกมันไหม
อ่ายกมือขึ้นยกมือขึ้น
เลย แต่อย่างเงี้ยตรงกลางสเปซกลางช่องนี่เลยก็โอเคนะ ก็ได้นะก็ยอมนะเอาเถอะ
เวทเวททันปะ
อย่างเงี้ยก็ยังก็ยังก็ยังเอา
จบบริบูรณ์
ทันไหม
ครับอ่ะไม่ดู
เธอทำนิ้วฉันแดง
เฮ้ย
นี่นี่แหละใช่
นอนโอบกอดพี่หลับฝันดีพี่ก็ไม่รู้เรื่องราวพี่ก็หลับไป ใช่ไหมของคัสใช่ไหม
ยังไงจะเอา
กว้างก่อนกว้างเสร็จปุ๊บคือกว้างยาวกว้างยาวแล้วแล้วเราจะไปแค่คัดเดียวคือคัดที่แบบน้องกอดพี่แล้วน้องหลับฝันดียิ้มพอเห็นตีน
อ่ะพี่ฮะดูภาพ
อ่ะขออ่านนอนโชว์หน่อย อ่ะสมมติอย่างงี้อ่ะยังเป็นอยู่ใช่ไหม
อ่าชุ้งนอนก่อนหน่อยดิ
มันมีเป็นเงิน
เตอร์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 ไหน
แล้วคนเป็นพี่อ่ะต้องฟังชุ้ง
ไม่ นอนฟุบเลยนอนฟุบไม่นอนนอนนอนหัวแนบหมอนอ่ะนอนหัวแนบหมอนไปเลย
หันหน้าทางนี้ใช่ไหมอ่าหันหน้าทางนี้อะไรงั้นพี่พี่ต้องแต่พี่พี่คือไอ้นั่นแหละอ่ะพี่นอนทางนี้อ่ะพี่นอนอยู่พี่นอนอยู่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จปุ๊บก็รีเข้าเห็นน้องอาจจะโผล่มาจากตรงนี้หรือโผล่จากข้างหลังก็ได้เหมือนน้องเพิ่งเยี่ยวเสร็จว่าไปสมมติ ตอนปุ๊บก็จะเห็นตีนน้องอ่านนอนกอด
ผมเดินมาก
น้องจะกอดปุ๊บ เออได้เห็นตีนได้แต่ไงขอขอเดินที่เข้าแล้วพอแล้วพออ่ะเอาให้แล้วพอ แดงได้ปุ๊บสวยปุ๊บกล้องอยู่นิ่งปุ๊บ ก็ตัดเข้า แค่เห็นว่าเออน้องรู้สึกดีน้องยิ้มน้องยิ้มนอนกอดพี่ หรือถ้าจะอย่างนี้ก็ได้สุภาพก็ได้อ่ะปุ๊บก็ชัดชัดให้พี่ก่อน
เดี๋ยวสั่น
ชัดพี่ก่อนเสร็จปุ๊บ ไป ชัตเตอร์ ชิโฟกัสเอาเอาพี่ก่อน
เอาปกติ
ชัดพี่เสร็จก็ไปชัดที่น้อง
เพราะว่าถ้ามึง
อะไรแต่
ระนาบเดียว
อ่า
ก็เห็นถึงว่า
ทำนี้เออชัดให้พี่ก่อน
มันสนุก
ชัดพี่ชัดพี่เสร็จก็ชิปไปชัดที่น้องแล้วก็น้องก็เล่นคาไว้จบที่หน้าน้อง
ไปสามนาทีแล้ว
ไม่ทุกตัวเรามันแค่สามพันเดียวเลย
มันจะคุ้มได้ไหมวะ
ไปห้าทุ่ม เลยต้องขออนุญาต ไม่เบรก
เรมอน รู้สึกว่าจะมอสรัวๆนี่ มอสครับพี่
เมื่อกล่องกล่องน้ำเงินใส่เสื้อผ้าอยู่รถใครอ่ะ
อ่ะ
และและ action
พี่ชงกดไฟต่ำเนี่ยพี่ นั่นแหละมันยกสูงขึ้นแล้วทูดาวดี
แค่นี้
ยังครับพี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงปรับไฟหน่อย เฮ้ยพูดเหมือนพี่เป๊กเลยว่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง คุณเป๊กใช่ไหม อันนี้มันสิทธิ์พี่เป๊กหรือเปล่าเนี่ย คุณเป๊กใช่ไหมครับ
ชนชนปุ๊บก็แบงค์นั่งข้างกันก็แบงค์นั่งข้างกันเสร็จปั๊บ ดื่มนะอารมณ์เสร็จปุ๊บหมดแก้วปุ๊บป้า เฮ้ยไอ้ไอ้ตื้นเข้าต่อเลยเฮ้ยพวกมึงเดี๋ยวกูมีเพลงจะร้องให้พวกมึงฟังกูว่ามึงจำเพลงนี้ได้แน่ๆเลยเพลงอะไรวะเออน่ามึงฟังแล้วกันไอ้ก๊อฟมึงร้องนะเว้ย ไอ้ก๊อฟมึงร้องนะเว้ยเออเดี๋ยวกูร้องให้กูเล่นนะเออมึงเล่นนะโอเคแล้วก็เริ่มเกาเกา intro ก็ฮักมาเลย ล่น เล่นแล้วร้องจนจบเพลงจนจบเพลงกล้องก็จะตัด insert insert เพื่อนนั่งฟัง insert เพื่อนนั่งฟังเห็นก๊อฟอ่ะเห็นน้องแบงค์ที่นั่งข้างก๊อฟฟังแล้วมีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสตัดไปพึ่งเป็นภาพกว้างเห็นทุกคนทั้งหมดกล้อง dolly out fade out จบปิดกล้อง เฮ้ นะครับโอเค อ่ะสมมติซ้อมซ้อมเพลงเฉยนะ เอาจบเพลงนะถ้า ถ้าเล่นแล้วมันหลุดมันลืมมันพลาดมันลืมเนี่ยก็โดนมันจะจบไปให้ นะไม่ไม่จำเป็นต้องเป๊ะ ขอแค่แบบ inner ของก๊อฟคือร้องไปเราร้องให้เขา นะฮะ inner คือร้องให้เขา inner ของเราคือ อ่ะลองดูร้องให้เรา
ได้กูต้องขึ้นก่อนหรือมึงขึ้นก่อนปะคนงาม
ไม่
กูต้องเกาก่อน
ต้องเกาก่อนเสร็จแล้วหนูเข้าก่อนจังหวะแรกของห้องนั้นอ่ะ มันมีการแบบเตรียมเพลงพิเศษ
ปะคนงามอ้ายใจสั่น เฝ้ารำพันถึงเธออยู่
อ่าอ่า
ว่าน้องเกิดจะได้
มึงเพี้ยน
มันคืออะไร
จะ
จะได้
ได้
ได้
แต่ว่าคน
เดียวเหงาพองกอ มีคนรอรู้ไหมเอ่ย
ยุงเยอะจัง
อะไรวะ
อายก็ยังมาเคย เปิงใจ ให้เต้าน้อง อยู่คนเดียวบ่เคยวัน
อ่ะกูจะร้องแบบเบาๆ
ฉันตามคีย์แว่นได้
เออมากูจะร้องแบบเบาๆ
เดี๋ยวร้องตามพี่ฟังพี่ฟังเอง
ส่วนต้าอ่ะต้าก็นั่งนี่ ต้านั่งนี่
คิมพี่คิมพี่คิมหรือพี่ฟัง
บ่เคยฝัน
นั่งได้ไหม
คนอื่น แต่อายต้องฝืน
เออได้เอา
ลุกมาเมื่อคืน
ห้องท้ายนะ
คิดเติงหาเธอ น้อง น้องจงมองอายอยู่มันก็ อยากให้น้อง
น้องบอก
อายมารอ คนงามน้องเปิ้นจะว่าจะได้
จะได้จะได้
ว่าแม่ไป
อ่ะ
อยู่ในห้อง
ของกูจะลงแบบ G
ได้
โอเค
คนงามอายใจสั่นใจสั่นอายใจสั่นเฝ้ารำพันถึงเธออยู่
เพื่อนแม่โทรเข้าหา
อันนี้คือไฟล์ไมโคร
แต่อายใครหู